ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาสอนหาโทเค็นหรือว่าปั๊มโทเค็นพี่ยักษ์หรือว่าเป็นโทเค็นที่แลกของได้นี่นะครับเนาะก็เป็นโทเค็นปืนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หลายคนก็น่าจะเห็นหน้าปกคลิปแล้วนะครับเนาะว่าเป็นโทเค็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือถ้าพูดถึงเรื่องโทเค็นนะครับตอนนี้หลักๆเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโทเค็นปืนนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็น่าจะกำลังเก็บกันอยู่ตอนนี้นะครับและไม่รู้นะครับเนาะว่าเก็บยังไงให้ได้เยอะๆนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่มี เคล็ดลับมาบอกแล้วกันนะครับเนาะเอาแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าบางคนนะครับเนาะอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันมีเคล็ดลับในการเก็บด้วยนะครับสำหรับโทเค็นนะครับและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือกิจกรรมนะครับเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยนะครับถ้าคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้เล่นก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวของฟรีไปในตัวด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับเนาะทุกคนจะมีสิทธิ์ลุ้นเพชรด้วยนะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากได้เพชรนะครับเนาะก็คือแบบว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยแล้วกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโทเค็นที่พี่พูดถึงวันนี้นะครับเนาะก็คือ มันสามารถแลกของได้ทุกอย่างในนี้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบัตรช่างห้องนะครับบัตรเหรียญนะครับเนาะหรือว่าบัตรเพชรนะครับแล้วก็มีโปรไฟล์มีพื้นหลังมีคาตานะมีเสียงพี่ยัดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านี่เลยนะครับเป็นเสียงพี่ยักษ์นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสกินปืนตรงนี้นะครับแต่การหาโทเค็นนะครับไม่ได้ยากนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็คือ สำหรับการหาโทเค็นนะครับจะมีดังนี้นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่า1เลยนะครับเราสามารถลงไปเล่นในโหมด 4vs 4 หรือว่าโหมด rank ก็ได้นะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนลงไปเล่นนะครับให้ครบ 60 นาทีนะครับเนาะก็จะได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้ก็จะมีประมาณนะครับเนาะก็คือ7 อันนะครับเนาะ1วันทุกคนจะได้ 7 อันจากจุดนี้นะครับจะรีทุกๆ 12 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงคืนนะครับทุกคนหรือว่า 24 ชั่วโมงจะรี 1 ครั้งนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เท่ากับว่า 1 คืนจะรี 1 ครั้งนะครับเนาะหรือว่า 24 ชั่วโมงจะรี 1 ครั้งนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนยังไม่เข้าใจนะครับเนาะก็ต้องอ่านกิจกรรมหรือว่าเล่นกิจกรรมตรงนี้ก่อนนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีตั้งแต่วันนี้ถึงที่ 28 นะครับเนาะพูดง่ายๆนะครับถ้าคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้นะครับกิจกรรมตัวนี้จะหมดไปแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ก็เลยบอกว่าหลายคนก็คงยังไม่ได้เหมือนพี่นะครับเนาะและกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะมีมาเพิ่มก็คือเข้าเกมครบ 7 วันก็รับไปเลยในส่วนของ 10 โทเค็นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า 10 โทเค็นนะครับรับไปได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ สามารถฟาร์มจากจุดนี้ได้อีก1จุดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะได้เลยนะครับล็อกอินครบ7วันก็รับไปเลยนะครับโคตรจะง่ายนะครับเนาะฟาร์มจุดนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่7วันก็รับไปเลยนะครับเนาะทุกคนว่าง่ายหรือเปล่านะครับพี่ว่าโคตรจะง่ายเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะและวันนี้มีมาเพิ่มนะครับเนาะสำหรับจุดใหม่ที่มีมาเพิ่มนะครับก็คือ จุดนี้ได้โคตรเยอะเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจุดนี้นะครับเรียกได้ว่าได้เยอะจะจัดกันไปเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโทเค็นตัวนี้นะครับวันนี้นะครับพี่ถึงมาสอนหาหรือว่ามารีวิวเพิ่มนะครับก็คือมันมีจุดใหม่เข้ามาเพิ่มนะครับเนาะนี่เลยนะครับจุดนี้เราสามารถฟาร์มได้นะครับที่เรียกว่าเยอะจัดๆเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้าไปเล่นในโหมด Craft Land โหมดอะไรก็ได้นะครับเนาะก็คือในโหมด Craft Land นะครับให้จบ20เกมนะครับเนาะก็รับไปเลยทั้งหมดนี้นะครับก็จะมี 5 10 15 25นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับจะได้ประมาณ20อันนะครับเนาะมาพร้อมโหมดใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นโหมดตัวนี้นะครับถ้าคนไหนยังไม่ได้เล่นนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูสักเกมแล้วกันนะครับเพราะว่าไหนๆนะครับทุกคนก็คือแบบว่าอยากให้พี่รีวิวแล้วนะครับเนาะมาเราจะมาเริ่ม map แข่งรถก่อนแล้วกันนะครับก็คือมันจะเป็น map แข่งรถนะครับเนาะสำหรับ map ตัวนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าสามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับไม่ได้เปลืองเมกเท่าไหร่นะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเมื่อเข้ามานะครับทุกคนก็คือมันจะให้เราเลือกรถนะครับแต่ทุกคนเลือกไม่ได้หรอกนะครับเนาะเพราะว่าทุกคนยังไม่มีเหรียญนะครับทุกคนต้องได้ไปแข่งก่อนนะครับเพื่อมาเลือกรถนะครับเนาะหรือว่าเอามาเอารถนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะก็มีเวลาให้เราเลือกรถนะครับเนาะก็คือประมาณ13วินะครับเนาะหรือว่า17วินั่นเองนะครับเนาะแล้วเราก็เอารถที่เราเลือกไปแข่งนะครับเนาะแต่เข้ามาเกมแรกเราจะไม่มีเหรียญนะครับทุกคนหรือว่าจะไม่มีรถนั่นเองนะครับเนาะจะมีแต่คันแรกเท่านั้นนะครับเราจะได้เอาคันแรกไปแข่งนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็กดแข่งไปได้เลยนะครับการแข่งก็จะเป็น2เลนนะครับเนาะก็คือมันจะมีเลนซ้ายกับเลนขวานะครับอีกฝั่งก็ได้แข่งกันนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับก็วิ่งไปประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นี่นะครับมีภาพ slow ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถึงไฟแดงนะครับเนาะก็คือถึงไฟแดงนะครับมันก็จะหยุดให้เองนะครับเนาะแล้วเราก็พุ่งไปต่อนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็พุ่งไปแบบนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพุ่งแบบนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเท่มากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็น map แรกนะครับก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับทุกคนสำหรับ map ตัวนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้เล่นนะครับก็มาเล่นกันได้แล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ map ตัวนี้นะครับเป็น map พูดคุยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับสำหรับ map ตัวนี้นะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือพี่ อัดนะครับเนาะตอนมือถือร้อนมากๆเลยนะครับทำให้มือถือแหลกกันไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้ก็อากาศร้อนนะครับอัดอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับอัดผ่านมือถือนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับแต่นี่เลยนะครับเนาะก็คือก๋วยเตี๋ยวรวยแล้วเลิกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดเลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับมีสี่มีเกี๊ยวนะครับมีแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะไปไม่เป็นเลยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็นี่ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละร้านนะครับเนาะก็คือ มีกินฟรีด้วยนะครับเนาะน่ารักกินฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับหน้าตาดีห่อกลับบ้านอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่ามีร้านให้เราอุดหนุนนะครับและที่สำคัญก็คือนี่เลยนะครับทุกคนก็คือ GM อาโตนะครับกำลังทำอะไรอยู่ในห้องน้ำนะครับเนาะและไปอัดห้องน้ำด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ GM อาโตนะครับเนาะก็คือมาอยู่ห้องน้ำได้ยังไงนะครับแถมไม่อัดห้องน้ำด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ GM อาโตนะครับก็เป็นคนกวนๆจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็ลาไปกับภาพนี้แล้วกันนะครับเนาะเรียกได้ว่าลาไปกับภาพ GM อยู่ในห้องน้ำนี้แล้วกันนะครับเนาะไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะหรือว่าอาจจะเมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าข้างนอกนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าข้างนอกมีปาร์ตี้นะครับสำหรับข้างนอกห้องน้ำนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับก็คือถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย